ความหวังพี่นะ
ดาวหนึ่งให้เต็มดาวพี่รวย
เอาเนี่ยพี่มา ขวามือขวามือขวามือ
หมดมาดิมาตอด
เฮ้ย
เก็บหมด500เพชรกูอัดฉีดด้วยเนี่ย
ไอ้นี่เก่งมาก โอ้ย
หมดมาดิเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
มึงมาเก่งในดอก สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ฝาก Facebook Fanpage ผมไว้หน่อยนะครับ ก็ใครที่อยากดู live stream ทุกวันนะครับ ก็คือเวลาบ่ายโมงตรงถึง4โมงแล้วก็รอบดึกก็คือ5ทุ่มใครอยากดู stream หรือว่าไม่มีอะไรทำก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ Facebook Fanpage หอยสังข์นะครับ ก็อันดับแรกก็มาที่ค้นหา Facebook แล้วก็พิมพ์ว่าหอยสังข์นะครับ พิมพ์ว่า HoySang ปุ๊บพอพิมพ์เสร็จปุ๊บก็ขึ้นมาเลยปั๊บ แล้วก็กดไปแล้วก็มาที่หน้าเพจผมเลยปั๊บ แล้วก็ใครที่ กดติดตามแล้วหรือว่าค้นหามาแล้วนะครับ ใครที่อยากได้เสื้อนะครับ ตรงที่ผมปักหมุดไว้เห็นปะ ไอคือเนี่ยลิงก์ supporter ก็คือสามารถ กดมาได้เลยนะครับ กดมาแล้วเราก็กรอกอีเมลอะไรน่ะเหมือนเอาบัตรเหมือนแบบเรามีวอลเงินในวอลใช่ปะมันก็เหมือนแบบ เอา wallet อะ ใส่เลข wallet อะไรอย่างเงี้ยแหละเราซื้อของในเกม Free Fire อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเหมือนซื้อเหมือนกันซื้อกดลิงก์ใส่รหัสเหมือนกัน แล้วก็ข้างล่างแบบฟอร์มก็คือใครที่กดครบ6เดือนแล้วนะครับ ก็สามารถมากรอกแบบฟอร์มรอรับเสื้อได้นะครับ ตอนนี้ก็มีคนกดครบแล้วนะ ใครที่อยากได้เสื้อหรือว่าอยากได้สติกเกอร์เพจก็กด supporter มาได้ฝากเพจผมไว้ด้วยนะครับ stream ทุกวันนะ ใครที่มาแล้วก็สามารถมาทักทายกันได้ มากดติดตามเพจผมได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันต่อเลยนะครับผม แพ้อีกแล้วเอาได้แพ้ว่ะพี่รวย เราไม่อยากจะชนะกับเขาเลยเหรอวะ
บ่นคุยเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ย พี่โอ๊ต
นักแข่ง
นักแข่ง
เหรอวะ
เฮ้ยนักแข่งมาว่ะเหี้ย
แปลกๆ
นักแข่งไอทีมว่ะมาดิ
ไอ้เหี้ย
เรามีนักแข่งในทีมเหมือนเดิมเลยพี่โอ๊ตมาด้วยว่ะเอาว่ะพี่รวยเจอนักแข่งว่ะ
ของเก่า นักแข่งสี่เอ้ยนักแข่งสามครับน้องกูเป็นอดีตครับโทษที
ครับ เย้อดีต
นักแข่งสองแชมป์โลกหนึ่ง
เย้
อีโคตรตึง
เย้
แค่เหมือนครั้งที่ผ่านมาหรือเปล่า
ทีมเราไม่โคตรตึงเลยเฮีย เรามีนักแข่ง3 คนแล้วก็มีอดีตนักแข่งคนนึง
เฮ้ยของจริงเลยประเด็นอะ
แต่
แตกหนึ่งนั่นน่ะ
First blood.
มันหัวเจนยังใครยิงโอ้โหหลังเข้าเรามาจากไหนไว้แค่ลอยหลังแค่น่ะ ก็นั่งเนียนเกิน
อุ้ยหลายตัวอุ้ยข้างบนสองบนสอง
นี่มาดูคาถาผมนี่มาดูวิชาผม
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่
โอ้ย
เฮ้ยมึงมาไปครับ เฮ้ยหายไปไหนวะ
แตก
โอ้ย
หาหมาไปเนี่ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยไฮไลท์อีกแล้วทำไมไฮไลท์เยอะจังวะวันเนี้ย
ไอ้
อ้าว
ไปทำอะไรมาพ่อเหรอวะพี่รวย
กูมันคอมจริงๆเลย
สืบดิพี่รวยไปทำอะไรมา
มันสมกับแชมป์โลกเลยเดี๋ยววะไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่เลยผมเองที่ผมมันต้องพูดอย่างนี้ดิวะ
เฮ้ย อย่าพูดอย่างนี้
แหมลูกกับกำลังใจหลายปีเยี่ยเพิ่งชมกูครั้งแรกวันเดียวแล้วลกหอยน้องออกมาเจอกันหน่อยครับอยู่หน้าบ้านแคมป์อยากขอเจอตัวหน่อยครับพอดีเอารุ่นใหญ่มาคุยฮะบ้าเปล่าเนี่ยเฮ้ย
อืมบ่เลย อืมบ่ได้เลยครับ
ได้
โอ้ยแดนมึงดู ไอ้แมว มึงดูนักแข่งกูสองตัวนะเหี้ยกราฟเอส มันยิงคนได้เปล่าวะ
พี่โอ๊ตหน่อยดิพี่โอ๊ต ฮะกูดาว
ฮะ
นั่นไง
พี่รวยเจ๊บอยบอกโอ้โหกูตายเลยไม่มีใครรักกูอีกแล้วกูตายอ่ะ
ไม่มีไอ้วอลไม่มีไอ้วอล
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเลย
ดอกยิงแรงว่ะ
เอาไงนะผมเอาพี่โอ๊ตมาเอามาแบกโดยเฉพาะนะพี่รู้ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวพี่คอยดูพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตโชว์ดิพี่โอ๊ตด้านหน้าเลย ฮะ
ให้ชุบกูได้ชุบกูได้ฮัลโหล
เฮ้ยเป็นไงนักแข่งผมกระโดดยิง
ชุบหน่อยครับน้องครับชุบหน่อย แข่งชุบกูหน่อยครับนัก
แดงชุบพี่แดง
นี่นักแข่งกูจะตายแล้วนักแข่ง
ดาว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกับตายเป็นไง
กินอะไรเหี้ยไม่รัก
เฮ้ย
ไอ้แดงไอ้โง่
ไอแดนมันไม่รักเลยเหรอวะได้กับหนูไหมคะเฮ้ย
ตายจะตายจะตายพี่โอ๊ตเจ็บมากเจ็บมากพี่โอ๊ตสวย ดูหลังคาพี่โอ๊ต
ไอแดนมึงไม่รักพี่กูเหรอไอแดนมึงดูต่อย
ไม่อยู่หรอ
ไม่ใช่ยิงอยู่ไง
พี่จำนวนกูกับตายบัดตบ
มีวอลป่ะพี่ออกไม่ได้เนี่ยต้องไปฝั่งนู้น
พี่ตั้งไอ้บอลไว้นั่นนี่เอายา
มียาปะเออต้องไป
เอาดิ
ในบ้าน
วาง
ดันไปดัน
ได้ยา
พี่โอ๊ตดาวขวามือพี่ระวัง
ไปโคมให้ดันไปดันไปดันไป
มันดึงกันขวามือที่พี่โอ๊ตยิงดาวอ่ะขวามืออ่ะเออตรงรถบัสอ่ะพี่
ชุบเพื่อนมันมา
เออ
รวยรถบัสขวามือรถบัสรถบัสขวามือหันขวา
โอ๊ย
ฮะ
เรียนไม่มีอะไรเหี้ย
แปลกๆอะไรไอ้เหี้ยเป็นไงเดี๋ยวคอยดูนักแข่งผม
เม็ดเดียวเลย พี่โอ๊ตหน้าผมอะ
เดี๋ยวดูคอยดูพี่โอ๊ตผมขอไม่พูดเยอะเล่นกับผมมาแข่งนักแข่งเดี๋ยวคอยดู เยี่ยมเลยเดี๋ยวคอยดูนะ เป็นไง
ให้กูดูอะไร
รอดูเลยโอ้โหดู ว่าเต็บโจ๊กเป็นไงโอ้โหเว้ย ไอ้เหี้ยบัตรตบเป็นตามศพมันเก่งนะอีดอก
เออ
เสร็จ
เก่งเนาะ เป็นผู้หญิงก็ตามศพมันบัตรตบ ไอ้เหี้ยแม่งตามศพแม่งเกลียดกูเลยบัตรตบเป็นนรกอ่ะไอ้ตัวผู้หญิงนั่นน่ะ
ที่สำรวยจัด ร้อย
ไอ้เหี้ยกูตกมาท้ายตารางได้ไงวะ
ไอ้ดีออกนะเป็นคนเต้นตีใช่ไหมเลยดันตบแม่งผู้หญิงเอาแม่งดิเริ่มไม่ไหวอ่ะนะบัตรตบ เจอกูหน่อย บอกจริงด้วยตัวผู้หญิงนะ
เอา
เริ่มไม่ไหวอ่ะนะบัตรตบ เจอกูหน่อย บอกจริงด้วยโอ้ย เอาพี่รวยเกี้ยเอาข้าวผมอยู่เลยอ่ะ ตายเลยอ่ะ ทำไม มาดิ
มีบางบางข้างหลัง
เดี๋ยวพี่ทำรวยกูหน่อย
เดี๋ยวพี่รวยเอาตามหน่อยพี่รวย
โอ้ยโดนหัวไม่ตาย
ไม่มีใครแบกเลยอ่ะไอ้แดงก็ไม่แบกพี่ว่าก็ตายพี่มันก็ยิงแล้วเลยพี่ว่าไม่ไหวนะผมขอท่องนิจาดูก่อนแล้วกันเนบาฮ
พี่โคมาเดี๋ยวูโคมาเดี๋ยวชาร์จให้
ชิกา นิจาบู
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
มาอีกละมาอีกละ
มาละ
เฮ้ยตั้งใจหน่อยดิทีม
ได้ขอจริงแล้วนะ ขวากำแพงยิงผมขวากำแพง
สั่งเข้าอีกไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยดอก
ตายนี่ตายแล้ว
จาสองตรงนั้นบิ่ม
105แดน
จะตายนะ
โอ้
แปลกๆอะไรอะตบ
เฮ้ย
โอ้โหเฮ้ยมันไม่ติดคีย์ในคอให้กูหน่อยวะ
เริ่มหลบ
ตายแล้วจะซ้ำศพกูทำไมนะวะไอ้นรกไอ้บัตรตบเหมือนเก่งเหรอ ชนะเกมนี้ให้ 4,500 ดาวเลยครับเนี่ยตรงนี้อีกแล้วกูป้าหมุดเดี๋ยวคอยดูดิท้าบิดกูอีกนะไอ้บัตรตบนี่กูตามนันบ้านเลยนะขอเลขที่บ้านหน่อยดิกูขอเลขที่บ้านหน่อยดิ ได้กูปักหมุดแล้วบัตรตบเจอกูหน่อย บัตรตบเป็นนรกตายต่างนะบัตรตบ แดงกำแพงแดงกำแพงขวามือแล้วแดงด้านขวามือเองตรงเนี้ย
หน้าผมมาใช่
พี่เดงเขา
ชิวครบนะพี่ลูกซองนะผม เดี๋ยวดูหลังให้ดูหลังให้ดูหลังให้ดู
แตกเฮ้ยดาว
ขึ้นมาด้วยแล้ว
ลงมาผมไหม
อยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวหน้าโหดเลยพี่ไอ้บอลดำอ่ะ
เฮ้ยพวกมันดาวแล้วเล่นขวาได้ป่าวะมันดาวตรงทุบกันแล้วไอ้เหี้ย
เจาะ
ดาว
อ่ะ
ตรงมาผมมีบ้านสองตัวตรงนั้นแหละ
โอ้โหไทเลอร์เจ็บอยู่นะใช่ไหม สาหัสอยู่อะ
เฮ้ยเอาเหี้ยแล้ว
อยู่หรอวะ
เฮ้ยเจ็บ เหี้ยละระวัง
มีปืนชาร์จอ่ะแค่แพ้มัน
ไม่ใช่
โดนซองสองเป็นนะพี่ร้อย
เฮ้ยเขาไม่
ขอบังพี่นะ
ดาวหนึ่งให้เต็ม
เอาเนี่ยพี่
เลย
ขวามือขวามือขวามือ
หมดมาดิมาตบมึงมาเก่งได้ลูกนรก คุยกับกูหน่อยดิมาคุยกับกูหน้าบ้านหน่อยดิไอ้ดัดซบมึงจะตามหาแป๊บมึงเหรอไอ้ตัวผู้หญิงอ่ะดีออกเหี้ยตามอยู่นั่นแหละ ตรงนี้อย่าผิดนะครับน้อง เงี้ยหาคนคอครับพี่หอยวันนี้ครับถ้าชนะหมื่นดาว
ขอบคุณ
ถ้าชนะให้หมื่นดาวกูปักหมุดก่อนเลยเหี้ยนี่หมื่นดาวได้ รวมกับของเก่าเป็นเท่าไหร่วะ
พี่ขอตังค์กันเลย
ตังค์ดีอ่ะ
พี่ซื้อให้แดน พี่ให้แล้วน้อง
ผมจะซื้อซอง
เจอกูหน่อยถ้าเกมนี้แพ้นะกูให้ด่าเลยกูไม่ชนะถ้าไม่ชนะนะ เดี๋ยวแล้ว
โอ้โหดอกนี้ก็ปาแม่นจังเลยเนาะ มันรู้ดีอ่ะไอ้เหี้ยไม่
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างจะดาวอยู่ข้างล่างจะดาวอยู่แล้ว ไม่ตายเลยวะเหี้ยดาวอย่างเดียวเลย ข้างล่างข้างล่าง
เอาปิดเลยทำไมวะเนี่ย
ไปไหนวะค่ะว่าไอ้แดน เก็บของด้วยแดนเห็นน่ะ
ตรงตายหมดเลยอะ โอ้โหโดนสองทางเลยเชี่ยหลังเข้า
ไอ้เหี้ย
เจ็บหมดอะ
Double kill.
ดาว
เก็บหมด500เพชรกูอ่านฉีดด้วยไอ้เหี้ย
นี่เก็บมัน โอ้ย
หมดมาดิไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
มึงมาเก่งในดอกซัดตบกูมึงไงผู้หญิงอ่ะ
เหี้ยโคตรแบก เหี้ยไฮไลท์เต็มแบบบอกเลยวันเนี้ยไอ้เหี้ย
บอกละถ้ากูขึ้นเมื่อไหร่นะอีบัตรตบนี่ไม่ได้เกิดยิงแต่กูอยู่นั่นแหละตามแต่ตบแต่กูไปทำอะไรให้มึงไว้ลูกบัตรตบ
นี่เวอร์จริง
พอเอาจริงมาแล้วมันก็จะหวือหวาหน่อยอะ
กูก็แข่ง ไม่เอาอะไรเลยเหรอวะเหี้ย
ไอ พี่เธอรวยกูไอ้เหี้ย
สองคนข้างล่างครับพี่ตีแบบวะ
กูสู้ใจฮ่า
จะดาวแล้วโอ้โหเหี้ยมันไม่ดาวมันจะดาวสวย
เดี๋ยวจะดาว
ชุบได้มันชุบได้
ตาย
ดาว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 
บอกแล้วมันซ่า
เฮ้ยสวยสวย
First blood.
เฮ้ยมันเหลือสองตัว
สามสามแล้วทุกคน
ไหนวะ
มันดาวแล้ว
เออไปอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เฮ้ยตัวเดียว
ชุบหน่อย
เดียวเนี่ย
โอ้โห
ไอ้วอไอ้วอดำไอ้วอดำไอ้วอดำ
อีดอกนี่จะแพ้ละ
ฮ่าเต้นเตะมันก่อนดิเต้นเตะมันก่อนดิพี่โอ๊ตอีนรกเต้นเตะกูบัดตบ ขอเต้นเตะมันก่อนเถอะอีเนี่ยเต้นเตะกูนะบัดตบ
โดนกูแน่ไอ้เหี้ยนะ โง่นะโง่นะโง่
เต้นเตะกูบัดตบตายห่าไอ้เหี้ยเต้นกูอย่างนั้นแหละ
โง่ นะโง่นะ
พี่บอกละไหนครับดาวชนะนะดาวชนะแล้วนะ
เหี้ยโคตรตึง
ชนะแล้วนะครับชนะแล้วนะครับ ไหนนะครับ10,000 ดวงกับอีก30,000 ดวงไหน ผมชนะให้แล้วนะ
ดูผิดแล้ว
บิดแล้วอะไรเฮ้ยอย่าบิดดิ อุ้ยกูสาทำได้ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเว้ย ทำได้ตั้งหลายรอบเลยนะเนี่ยวันเนี้ยไม่ได้สักรอบผมไม่เข้าใจเลยทำไมต้องมาบิดผมด้วยอ่ะ เฮ้ยผมว่าผมก็เล่นดีนะวันเนี้ย